โอ้ยอาหารมาแล้วโอ้โหตกเลยอ้าวจะตกแต่งให้สวยงามจะได้นอนสักทีโอ้ยกี่โมงแล้วเนี่ยมืดแล้วนะชินบีท้องฟ้าจะมืดแล้วเดี๋ยวจะมองไม่เห็นแล้วนกกลับรังหมดแล้วเนี่ยมาแม่จะนอนให้แม่นอนตรงไหนเนี่ยโอ้โหนี่น้องๆเรามีประดับตกแต่งตู้ด้วยนะนี่เป็นผลไม้แล้วก็การบ้านเฮ้ยการบ้านวันนี้พรุ่งนี้วันจันทร์มีการบ้านด้วยต้องทำการบ้านบนรถ
ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามให้น้องชินบีด้วยนะคะ กดตรงนี้เลยค่ะ
ลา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  ทำอะไรกินดีนะเย็นนี้เนี่ย มะเขือดีไหมเนี่ยผัดมะเขือเปราะดีกว่า อุ้ยสดๆทั้งนั้นเลยเนี่ย
แม่ค่ะแม่ค่ะวันนี้ปิดเทอมไหนบอกว่าจะพาหนูไปเที่ยวกางเต็นท์บนภูเขาทำไมไม่เห็นพาหนูไปเลย
โอ้ยลูกแม่ยังไม่มีเวลาเลยงานแม่ยุ่งมากเลยนิยายก็ยังเขียนไม่เสร็จเลยไหนจะต้องทำอะไรอีกเยอะแยะคุณพ่อก็ยังไม่ว่างลางานไม่ได้เลยอะเอาเป็นว่าเทอมนี้เอาไว้ก่อนนะลูกนะแม่เซ็นไว้ก่อนเทอมหน้าก็แล้วกันนะคะ
หุยแม่อะหนูไม่คุยกับแม่แล้วงอนแล้วเชอะ จะไม่กินข้าวจะไม่นอนจะไม่อาบน้ำเลยจะไม่ทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง
แม่ทำกับข้าวเสร็จแล้วนะคะวันนี้มีไข่ตุ๋นของโปรดหนูแล้วก็ไข่นกกระทาต้ม
อุ๊ย ทำไมหน้างอเป็นม้าหมากรุกเป็นหมาหงอยแบบนี้ล่ะลูก
หนูอยากไปเที่ยว
โอ้โหก็พ่อกับแม่ไม่มีเวลา เอาอย่างนี้แล้วกันนะแม่เนี่ยไม่มีเวลาว่างพาไปเลยเอาอย่างนี้ถ้างั้นวันนี้เรานอนนอกบ้านกันดีไหม เราจะเปลี่ยนรถให้กลายเป็นบ้านคิตตี้แล้วเราก็จะนอนข้างนอกกันในคืนนี้ปาร์ตี้กันดีไหมคะโอเคมา สู้กันไปช่วยกันทำนะคะ มาดูกันนะคะว่าบ้านคิตตี้ของแม่กับน้องชินบีบนรถจะเป็นยังไงค่ะ เอาละค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเปลี่ยนรถคันนี้นะคะให้เป็นห้องนอนสุดหรูคืนนี้เราจะนอนที่นี่บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะหน้าหนาวแบบนี้มาเลยเอายังไงก่อนดีชินบี
แม่คะก่อนอื่นเราต้องเอานี้ลงก่อนค่ะแม่
โอเคค่ะ
ดูวิธีสอนค่ะ
งั้นเราเอาตัวนี้ลงแล้วไปเอาที่นอนมาวางนะคะแล้วชินบีไปเอาผ้าห่มเอาหมอนขนลงมาให้หมดเลยนะโอเคไหมมาแปะมือก่อน เจ๊
โอ้ยอาหารมาแล้วโอ้โหตกเลยอ้าวจัดตกแต่งให้สวยงามจะได้นอนสักทีอุ้ยกี่โมงแล้วเนี่ยมืดแล้วนะชินบีท้องฟ้าจะมืดแล้วเดี๋ยวจะมองไม่เห็นแล้วนกกลับรังหมดแล้วเนี่ยมา แม่จะนอนให้แม่นอนตรงไหนเนี่ยโอ้โห นี่น้องๆเรามีประดับตกแต่งตู้ด้วยนะนี่เป็นผลไม้แล้วก็การบ้าน
เฮ้ยการบ้านวันนี้พรุ่งนี้วันจันทร์
มีการบ้านด้วยต้องทำการบ้านบนรถ
แม่ ไม่ต้องห่วงค่ะแม่หนูจะทำการบ้านให้เสร็จเลยวันนี้วิชาศิลปะ
โอเค อะประดับตกแต่ง โอ้ยชิลมากเลยอ่ะน่าอยู่มากกว่าบ้านเราอีกนะเนี่ยไหนเปิดไฟดิเปิดไฟได้อีกไหมเนี่ย
เปิดไฟ
ครบทุกหลอดหรือยัง
หมดแล้วค่ะเปิดไฟทุกหลอด
มีเปียโนดนตรีด้วยนะเผื่อว่าเราเหงาเหงาไงนี่เป็นโต๊ะทำการบ้านของชินบีนะคะแล้วก็มีตู้สำหรับน้องตุ๊กตาด้วยเยอะแยะเลย
มีไม้กระทาด้วยค่ะ
มีผลไม้กินแก้หิวไหมเนี่ย
มีน้ำด้วยนะคะ
แอปเปิลด้วยนะคะแล้วก็มีน้ำดื่มด้วยอาหารด้วย แหมบรรยากาศมันชิลมากเลยนะเนี่ย
โอ้ยชินบีทำการบ้านเสร็จยังนี่ลูก
เสร็จแล้วค่ะ
อุ้ยทำไมรู้สึกหิวหิวข้าวโอ้ ไหนแม่ดูท้องฟ้าหน่อยสิ เฮ้ย มืดแล้วนี่นาโอ้ยพระจันทร์ขึ้นแล้วดาวก็ขึ้นแล้ว
มีหน้าล่ะทำไมแม่ถึงได้กินหิวเพราะว่ามีเป็นกินน้ำกินขนมไงลูก ไหนมีผลไม้ด้วยอ่ะน้องชินไปกินน้ำก่อนลูก กินน้ำ
โอ้นี่เรานอนรถบ้านกันมาแบบค่ำมากเลยนะเนี่ย
งั้นเราก็นอนจนถึงเช้าเลยนะ
ไหนดูสิ สวนสนุกไหมครับ
โอ้นอนได้แล้วนะครับเด็กๆเอ้ยอยู่รถบ้านนี่ก็สบายเหมือนกันนะ โอเคชินบีบอกลาหน่อยเราสองคน ลาไปก่อน
ก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะอย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยนะ